สำหรับใบหน้าที่ดูเด็กลง หรือเราอยากจะดูหน้าเด็กนั้นเนี่ยนะคะ ริมฝีปากเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลสำคัญมากเลย การเสื่อมลงของริมฝีปาก หรือว่าขนาดที่เล็กลงเนี่ยเกิดจากอายุที่มากขึ้น กรรมพันธุ์ พฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆทำให้คอลลาเจนและอิลาสติน ในบริเวณริมฝีปากเราก็ขนาดบางลงเช่นเดียวกัน การแก้ปัญหาง่ายมากเลยค่ะวิธีที่ได้ผลเร็วนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนั่นก็คือการฉีดฟิลเลอร์หรือว่าสารเติมเต็มเข้าไปในริมฝีปากนั่นเอง แพทย์จะมองใบหน้าโดยรวม แล้วก็ออกแบบให้ค่ะว่าริมฝีปากของคุณเนี่ยควรจะมีรูปร่างแบบไหน ความกว้างเท่าไหร่ ความหนาเท่าไหร่นะคะ เพื่อให้สมดุลกับใบหน้าได้สวยที่สุด และก็สวยในรูปแบบของคุณเองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอแพรธีรดาจาก Romrawin Clinic นะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าในเรื่องของ filler lip นะคะ หรือว่าโปรแกรมการฉีดปากนั่นเองนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ คนสนใจในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ริมฝีปากเป็นอย่างมากเลย วันนี้หมอจะมาเล่าในเรื่องของฟิลเลอร์ริมฝีปากที่ทำให้อวบอิ่มดูหน้าเด็กลงก่อนนะคะ เป็นโปรแกรมแรก อีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่จะสำคัญมากๆเลยสำหรับการที่จะฉีดริมฝีปากให้สวยได้นั่นก็คือการเลือกประเภทของฟิลเลอร์ค่ะ เพราะฟิลเลอร์มีหลายประเภทนะคะ ตั้งแต่โมเลกุลเล็กไปจนถึงโมเลกุลใหญ่ขึ้นอยู่กับปัญหาของริมฝีปากของแต่ละคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญแล้วเนี่ยนะคะต้องอาศัยแพทย์ผู้มีประสบการณ์นะคะในคลินิกที่ได้มาตรฐาน เพราะการเลือกชนิดของฟิลเลอร์และยี่ห้อของฟิลเลอร์เนี่ยนะคะล้วนแล้วแต่มีผลในเรื่องของการรักษา และที่สำคัญนะคะฟิลเลอร์มีความปลอดภัยในแง่ที่ว่าสามารถสลายเองได้ตามธรรมชาติ ไม่น่าจะเกินหนึ่งปีนะคะ ก็สามารถกลับมาฉีดได้ใหม่ได้ค่ะ สำหรับอายุของฟิลเลอร์นะคะ จะอยู่ได้ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี แล้วแต่พฤติกรรมของคนไข้ และสามารถกลับมาเติมใหม่ได้ตลอดเวลา ที่สำคัญนะคะ ต้องเลือกคลินิกนะคะ แล้วก็มีแพทย์ผู้มีประสบการณ์นะคะ ในการรักษากับคนไข้ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการรักษาค่ะ และที่สำคัญต้องมีชนิดฟิลเลอร์ที่ปลอดภัยผ่านมาตรฐานด้วยค่ะ และอย่าลืมติดตามสาระดีๆ จากคุณหมอขอแชร์ทาง Romrawin Channel ค่ะ